เฮ้ยพี่แม่งใส่เสื้ออะไรวะไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าเลย
เหรอ
รอรอนะพี่
เริ่มเลย
จัดของรอเลยจัดของรอเลย
ทะเลทะเล
เริ่มไหน
เดี๋ยวรอให้
01 01โจโจลอกไปโจลอกไป เซตอะไรวะ
ออกแล้วบอกนะ
ชื่อไม่เคยเห็นนะไม่ออกแล้วมันออกแล้วมัน
เอาโปรเทคจัด
เซตอะไรวะไอ้เหี้ย
โจมันออกแล้วโจ
ไปไปรอรอ
ไหนไหน มาผมดึงมาให้เดี๋ยวผมดึงมาให้ เต็นท์นะพี่
เซตแรก
โอ้โหพี่มันบัก ดูสิดูสิเซตอะไรไม่รู้
รอ อยู่โปรเทคอยู่จุกไว้จุกไว้
บอลมายัง
ลากไปด้านหลังเลยลากไปด้านหลังเลยกำลังไป
พี่จะตายพี่ผมจะตาย
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
เดียวเดียว
ในเต็นท์ที่เต็นท์
แตก
ไอ้เหี้ยแตกไปดิเหี้ย
อะไรวะ
เราโหดเกิน พี่บอลอะ โดนยิงทะลุโปรเทคปะเนี่ย
ไว้ก่อนเลยรู้โปรเทคอะ
กูไม่ได้
เฮ้ยนี่
เก็บเอส
เฮ้ยมาได้กลางมาได้กลาง มาได้กลางมาได้กลาง ด่วนเลยด่วนเลย
อุ้ย เยอะข้างนอกเต็มเลย ไหน เอาดิ จะตาย เต็มเลยข้างหน้า
อัศนะอัศนะอยู่บันไดกลางนะเกอร์
อุ้ยหลังหลังหลังไปกลางไปกลาง
ก็เราโดนล้อมนะเกอร์
ไปกลางไอ้บวกโอ้โหกูตาย ไหนวะ
นี่ผมอยู่นอกผมอยู่นอก
อุ้ยมันโถมมาจากบันไดกลาง
อุ้ย
ไอ้บวกตัวเดียว ไม่ตาย
เอาพี่ก่อนนะดิเอาพี่ก่อนเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ย เชี่ยอุ้ย
ถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยเข้ามา
ตายเอาดิ
พอ
พกตัวเดียวเลย
เกือบตาย
พกตัวเดียวพกตัวเดียว
สวยเก็บ
ผมตายผมตายผมตาย
เก็บพกพก
ลงก่อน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  ลง
เราเหรอพี่บอล
ยองเลยเฮีย
ตัวเดียวไหม
หมายถึงเราเหรอ
หนึ่ง สองไป
โอ้โหมืดเลยกูเอาตาย
แตกไอ้บวกโอ้ยบวกไม่ตาย
โอ้โหลูกไปชุดหนึ่งเกือบตาย
ก็ลอยมา
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้านหลังเลย
ดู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  ดูดูพี่
อัศนะอัศนะ
ดูมันยิงนะ แม่งเสียงออกนัดเดียวอ่ะแป๊ก
สวย
มาแล้วพี่เข้าหลัง
ตอนแรกพี่ ตอนแรกพี่เกอร์
จะตาย
เก็บ
ตาย
เฮ้ยมันจะหนีมันจะหนี
เม็ดนึง
อีกเม็ดนึง
สวยพี่
อุ้ย
คนเล่นเอด้วยเหรอพี่
เอนะ อุ้ยเม็ดเดียวล่วงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดไหลเลือดไหล
มีเศษเหล็กมีเศษเหล็กด้วย ส่วนในซุปเปอร์มีเศษเหล็กด้วย
อุ้ยเฮียต้องไปลงกว่าเอตายน่ะรับดิรับดิรับดิ อุ้ย แตก
เอตายพี่เอตายช่วยหน่อยโดนอยู่ ตาย
โอ้ไม่เป็น
ข้างในข้างในข้างใน
สตรีมโจ้คนแหลกอ่ะ
จะตายจะตาย
ตายสวยโจ้
ตายระเบิด
ชนะเอาชนะพี่เอาชนะเจ็บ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 จัดเลยสวย
แตก
ออกตียังเนี่ย
ออกแล้วโจ้ A บวก
เซตอะไร